สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะ แอดมินเพิ่งเดินทางมาถึงนะผู้ชม ฝั่งนู้นเขาเปิดเพลงอะไรกันก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม เพราะมากเลยนะผู้ชมเนาะไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรกัน แอดมินเพิ่งจอดรถนะผู้ชมเนาะวันนี้แอดมินก็ ซื้อพวงมาลัยมาถวายแม่ตะเคียนทองนะผู้ชม แอดมินก็ขี่มอเตอร์ไซค์มานะผู้ชมเนาะ นี่นะท่านผู้ชม ก็จะมีพวงมาลัยนะผู้ชมเนาะ แล้วก็ผลไม้นะผู้ชม รวมทั้งมะพร้าวด้วยนะผู้ชมเนาะ ซึ่งทางแอดมินก็ จะเอามาถวายแม่ตะเคียนทองแล้วก็ที่ปราสาทภูมิโปนด้วยนะท่านผู้ชม แต่ติดตามติดตามแอดมินไปนะครับท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เราก็จะมาขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชมด้วย แล้วก็ แอดมินก็จะ มาแก้บนด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ แต่ติดตามแอดมินไปนะครับ สวัสดีกันอีกครั้งนะท่านผู้ชมพบกันอีกช่อง พบกันทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม แอดมินก็เอามะพร้าวน้ำหอมเอาน้ำดื่มซื้อพวงมาลัยมาถวายแด่องค์แม่องค์พ่อด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือสถานที่ข้างในนะท่านผู้ชม บางคนอาจจะยังไม่เคยมานะก็มา ขอโชคขอลาภมาทำบุญที่นี่นะท่านผู้ชม หรือจะมากราบไหว้ท่านเพื่อเป็นสิริมงคลนะท่านผู้ชมเนาะ ก็วันนี้แอดมินก็นำ มะพร้าวน้ำหอมสองลูกนะท่านผู้ชม รวมทั้งน้ำดื่มรวมทั้งพวงพวงมาลัยเนาะที่แอดมินเคยมาพูดไว้ว่าจะซื้อพวงมาลัย มาถวายเนาะตอนนี้แอดมินก็เดินทางมาแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ขอให้พ่อแม่ที่อยู่เบื้องหน้าของลูกจงรับรู้เนาะว่าลูกได้นำสิ่งของมาถวายแล้วนะแม่นะ ก็ขอให้ช่องคนหน้าตาดีมีคนติดตามถึงหมื่นถึงแสนคนโดยเร็วสาธุ
จับได้ลูบได้คลำได้ แต่ห้ามเหยียบนะคะ
ดูเด็กๆกันนะท่านผู้ชม เข้ามาไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ยอีกตั้งกี่วัน
คุณครูก็พานักเรียนมานะท่านผู้ชม มาดูเจ้าแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ ที่นี่คือสถานที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้แอดมินก็มาแก้บนเจ้าแม่ตะเคียนนะท่านผู้ชม สิ่งที่อยู่เบื้องหน้านะท่านผู้ชมเนาะก็แอดมินก็เอามาเอาของมาถวายนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชมก็ติดตามกับแอดมินนะท่านผู้ชม สวัสดีอีกครั้งนะครับทางช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชม วันนี้แอดมินก็เอาน้ำมะพร้าวนะผู้ชม แล้วก็น้ำแดงน้ำเปล่าน้ำส้ม มาแก้บนแม่ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่คือของเซ่นไหว้ของแอดมินนะท่านผู้ชม ที่วันนี้แอดมินก็นำมาถวายแม่ตะเคียนทองเนาะที่แม่ตะเคียนทองเคยช่วยแอดมินให้มีคนติดตามถึงพันคนนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เอามะพร้าวน้ำหอมมาถวายนะผู้ชมเนาะแล้วก็ซื้อพวงมาลัยมาเก้าพวงนะผู้ชม รวมทั้งผลไม้นะผู้ชมเนาะที่อยู่ในตรงนี้นะผู้ชมเนาะที่แอดมินซื้อมานะผู้ชม แล้วก็พวงมาลัยเก้าพวงอยู่ตรงนี้นะผู้ชมเนาะที่นำมาถวายแม่ตะเคียนทอง รวมทั้งมะพร้าวน้ำหอมนะครับผู้ชม รวมทั้งน้ำตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็เอามาถวายแล้วนะท่านผู้ชมแล้วก็ขอให้แม่ตะเคียนทองรับรู้นะ ว่าลูกนำของมาเซ่นไหว้แล้วก็มาแก้บนแล้วนะแม่นะเดี๋ยว ทางแอดมินก็จะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชม เพื่อว่ามาแล้วเราก็จะได้ไม่ ไม่ต้องเสียเวลาอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะทางแอดมินก็จะขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองไปเลยดีกว่านะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาขอตรงนี้ก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะ ขออนุญาตนะแม่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะท่านผู้ชม ตัวเลขจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมนะเรายังไม่ได้รูปเนาะเพิ่งเทแป้งลงไปเมื่อสักครู่นี้นะท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็หวังว่าแม่ตะเคียนทองเนาะสิ่งที่เรานำมา แก้บนมาถวายคงจะถูกอกถูกใจเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าแม่ตะเคียนทองท่านให้ท่านก็จะปรากฏตัวเลขขึ้นให้เลยนะท่านผู้ชม มองไปก็เห็นเลขห้าเลยนะท่านผู้ชมเนาะ หกห้าห้าหกท่านผู้ชมอยู่ติดกันเลยนะท่านผู้ชม ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะหกห้าห้าหกท่านผู้ชมเนาะ หกห้าห้าหกท่านผู้ชมถ้าแอดมินตามไม่ฝาดเนาะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม หกห้าห้าหกท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขที่แม่ตะเคียนทองให้นะท่านผู้ชมสองตัวตรงนะท่านผู้ชม หกห้าห้าหกท่านผู้ชมเนาะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ หกห้าห้าหก วันนี้ก็เสียงเจื้อยแจ้วกันนะท่านผู้ชมเพราะว่า คุณครูก็พาเด็กๆนักเรียนมานะท่านผู้ชมมาเดินเที่ยวเนาะท่านผู้ชม ตรงนู้นนะท่านผู้ชมเนาะคุณครูก็พาเด็กนักเรียนมาเที่ยวนะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนตัวเลขตรงนี้นะท่านผู้ชมที่ทางแอดมิน ขอแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่มองเห็นนะท่านผู้ชมก็จะเป็นเลขหกห้าห้าหกนะท่านผู้ชม เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะครับในงวดหนึ่งตุลาคมสองห้าหกสามนะท่านผู้ชม หกห้าห้าหกนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่เราได้มานะท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศนะครับแล้วก็เสียงเพลงเพราะๆเนาะที่เขามา หกห้าห้าหกนะท่านผู้ชม เสียงเพลงก็ไพเราะอย่างยิ่งเนาะท่านผู้ชม ฝั่งนู้นนะท่านผู้ชมนะเสียงเพลงที่มาจากฝั่งด้านนู้นนะท่านผู้ชม ก็ร้องเพลงกันสนุกสนานเข้ามา โดนตากันนะท่านผู้ชม โดนตาก็เป็นภาษาเขมรนะท่านผู้ชมนะแอดมินก็ไม่ทราบเนาะเพราะแอดมินไม่ใช่คน เขมรนะท่านผู้ชม เสียงเพลงก็ไพเราะอย่างยิ่งนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นเลขหกห้าห้าหกที่อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนแคปหน้าจอไว้นะครับเผื่อเห็นมองเห็นแตกต่างกับแอดมินนะท่านผู้ชม หกห้าห้าหกนะท่านผู้ชม ตรงนู้นนะท่านผู้ชมนะหกห้าห้าหก ก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมหกห้าห้าหกเนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนหน้าตาดีสำหรับคลิปนี้ลงจะบอกท่านผู้ชมว่า บ๊ายบาย